ก็ สวัสดี กันอีกรอบหนึ่งหายไปนาน วันนี้ได้มีโอกาสได้ซ่อมคอมพิวเตอร์ คันเดิม มีอาการคือ น้ำมันเครื่องไหลเยิ้มออกมา จากบริเวณ จากการตรวจเช็คละอันนี้ขึ้นแม่แรงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามุดเข้าไปดู มุดลำบากนิดหน่อย เห็นไหม น้ำมันเครื่องไหล เยอะมาก นี่ไปทำมารอบนึงละตอนนั้นให้ช่างทำ เมื่อผมมุดเข้าไปดูอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามันไหลมาจากตรงนี้ครับ เปิดแฟลชยังไงอ่ะ นี่โอเค กดว่า ดูแล้วมันไหลมาจากนี่กองน้ำมันเครื่อง เนี่ยน้ำมันเครื่องทั้งนั้นเลย มันซึมมาจากด้านบน มันไม่ได้รั่วออกจากรอยเดิมที่ทำมานี่นะ มันก็ไหลกระเด็นเต็มไปหมดเลยเนี่ย จากการตรวจสอบ ปรากฏว่ามันไหลมาจากตรงนี้ครับเสื้อ ประเก็นเสื้อไอ้ประเก็นเสื้อของไอ้ กองน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีซ่อมมันกัน ว่าจะทำยังไงได้ คอมพิวเตอร์ เครื่อง 2007 เครื่องเบนซิน 2007 ตัวนี้ใช้แก๊สนะครับ ตัวนี้เราเคยเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำให้ดูไปแล้วรอบนึง พัดลม2ตัวนู้นเดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อตรงนี้ใหม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนไอ้ตัวปลั๊กเกน หรือว่าโอลิงตรงนี้ เราไปดูอีกฝั่งนึงที่มันจะเห็นชัดไหม โอเคครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรื้อตัว เสื้อสูบเสื้อกรองน้ำมันเครื่องนะ ก็จะเป็นประแจบล็อกแบบนี้ ประแจบล็อกแบบนี้ใช้เบอร์12 12นี่ เบอร์12บล็อกยาวแบบนี้นะครับ เน้นว่าเป็นบล็อกยาวเพราะเวลาถอดตัวนี้มันจะถอดมันจะติดเกลียวจะยื่นออกมาเยอะ ถอดออกมาน็อตก็จะมี น็อตตัวผู้ สองตัวแบบนี้ตัวบนจะสั้นตัวที่อยู่ด้านบนตัวที่อยู่ด้านล่างจะยาวแบบนี้ แล้วตัวที่อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือก็จะเป็นน็อตตัวเมียแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันกรองที่ผมถอดออกมาแล้ว นี่คือเสื้อกรองเป็นแบบนี้ นี่คือเสื้อกรอง โอริงตรงนี้มันเสีย มันน่าจะหมดสภาพน้ำมันเลยลีกออกจากตรงนี้ตรวจสอบดูแล้วเพราะว่า น็อตนี่แน่น โอริงน่าจะเสื่อมสภาพยุบตัวอะไรประมาณนี้ทำให้น้ำมัน leak ออกมาจากตรงนี้ได้ leak มาจากตรงนี้แล้วก็เลอะไปยัน แข้งน้ำมันเครื่องเลอะไปยันนู่นเลยไอ้ หม้อเกียร์เลยอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอาละครับ เราก็ได้ไปซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วถอดไปเทียบมา นี่คือตัวโอริงออยน้ำมันเครื่อง TT Vigo 2007 VVTi แท้เนี่ย ตัวละ80 บาท ให้ซื้อแบบนี้นะครับให้ซื้อที่มันขึ้นรูปแบบนี้นะอย่าไปซื้อไอ้ที่แบบเป็นวงกลมมาแล้วมายัดนะ แบบนั้นจะไม่ดี อ้าวแกะออกมาจากถุงพลาสติกแล้วนี่คือตัวโอริง เราก็ใส่เทียบให้ดูนะ นี่ เข้าเบ้ามันเลย เข้าเบ้าเป๊ะ ก็ราคาก็อยู่ที่80 บาท ไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวประกอบเข้าไปเลย แล้วก็ผมใช้น้ำมันเครื่อง วาโวลีนเนี่ยเผื่อน้ำมันเครื่องมันยุบผมไม่รู้มันฮะ มันรั่วมัน ออกไปมากน้อยแค่ไหนก็เลยซื้อน้ำมันเครื่องมาอีกลิตรนึง200 กว่าบาท วาโวลีนสำหรับเครื่องเบนซิน อันนี้มันเป็นเบอร์ 10W40 เดี๋ยวเราจะไปลองประกอบแล้วก็ จะลองเทสกัน นี่ตัวนี้ที่ผมรื้อออกมาแล้วมันก็จะเป็นโบโบแบบนี้นะ มันอยู่ตรงนี้อยู่ใต้คนขับ อยู่ฝั่งคนขับจะซูมให้ดู นะอันนั้นเป็นรอยตัวนั้นจะเป็นฐานเรียบๆธรรมดานะแบบแปลนมันจะเรียบๆธรรมดาเดี๋ยวผมต้องเช็ดทำความสะอาด ก่อนที่จะประกอบตัวใหม่ใส่เข้าไป โอเคเดี๋ยวมาประกอบกัน เอาคัตเตอร์ขูดทำความสะอาดตรงนี้ก่อน เศษยางของเก่าติดอยู่ ขูดย้าย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เข้าไป ตัวยาวใส่ฝั่งนี้ตัวสั้นใส่ด้านบน โอเค เรียบร้อยก็ล็อก ไปล็อกทีละตัว ไล่ล็อกทีละตัวนะครับ โอเคเรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดน้ำมันเก่า ออกก่อน เพื่อที่จะได้ดูว่ามันจะรั่วไหม ไล่เช็ดใต้ท้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการเปลี่ยน ซีล เสื้อกรองน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวจะเปิดแฟลชเปิดตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวกล้องออกมาก่อน เปิดแฟลช ตัวเสื้อกรองน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนก็คือจุดนี้นะ เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว นะ เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเอาไปล้างเช็คอีกทีนึงว่า มันยังมีเยิ้มมีอะไรออกไหม โอเค คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับวิธีการเปลี่ยนซีล เสื้อกรองน้ำมันเครื่อง เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าผมจะมีทำอะไรต่อ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ